กลับมาอีกครั้งกับพวกเรา Immortal รอบนี้เราจะมาหาเกลือกันให้ได้ ซึ่งทำไมถึงกดไม่ได้
ทำไมถึงหาเกลือออกมาจากแบนเดตไม่ได้สักที
ทำไม
นั่นดิ The root produce salt
เราก็กดไปแล้ว ตรงนี้มันก็กดไปแล้ว
ที่ราก
อ้าว
อ้าว
คือต้องให้อ่านอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
อ้าวเออเออเออโอเคโอเค
<laughs> อาจจะจะจะอ่านแล้วจะ
โอเคได้แล้วเกลือ
โอเคได้ ถ้าได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
นี่เราก็จะเป็นไล่ ไปไล่ผีกันเถอะใช่ไหม
ได้เฉยเบยอ่ะ
เอ อหาตั้งนาน
เฉยเบย อุ้ย เฉยเบย
ขึ้นในชั้นสอง
นี่ part อะไรแล้วอ่ะลืมช่างมาเถอะ
พาร์ท
หกปะ
หกมั้ง
ชั้นสอง ได้เกลือมาแล้ว กดกดไปก่อน
มาเป็นถ้วย
นึกว่าให้หาขวดซะอีกตอนแรก
เออตรง
อ่าถูกด้วย
อ่า เกลือ
<laughs> เธอให้เป็นช่องเลย
นี่คงจะ
ไปได้ละ
เย่
อุ้ย
อุ้ย
เดท
เดท save ยัง save ยัง No one listen to my play
No one listen to me to to me to me play
or to me play
อะไรทำไมใช้ to me play
ไม่มีใครเล่นเลยไม่มีใครฟังเลย
ฉันเล่นให้เอง
โอ้เพลง
เล่นเพราะด้วยนะ
เพลงอะไรวะ
ใช้วิธีการเดิน <laughs> มันเดิน
โอ้
อุ้ย
บาย
เงือบไป <laughs> อุ้ย
อุ้ย เลือดโชค
ไม่
ดีที่ save ไปก่อนแล้วไงอ่ะ
มีเก้าอี้อยู่ตัวเดียว
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยเพราะด้วยอ่ะ
ขยับได้ไหม มันเพราะต้องฟังไปก่อนแล้วกัน
เออ
เพราะจุงเบย
แปะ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 ไม่จบ
เล่นนานจริง
Thank you for listening โอ
ขอบคุณ
้
อู้ ได้มาแล้ว อ้าว
มีกุญแจปะ
เออเออว่ะ
กุญแจสวยๆอันนั้น
ไปเลย เปิด อู้ บูดิส
บูดดิสเย่
empty เปิดปิดเปิด
มาละ สวัสดี hello
แล้วไงต่อ ไปจากห้องนี้ได้
ไปบูธ
คงไม่มีอะไรแล้ว
คงไม่มีแล้วมั้ง item มัน
Thank you for listening
item มันครบแล้วนี่
รู้สึกซึ้ง ครบแล้วเหรอ
ใช่ไหม
ยังไม่ครบนี่ เฮ้ย ครบแล้ว
เฮ้ยครบแล้ว item แต่ละอย่างเหมือนจะใช้ครั้งเดียวยกเว้นไม้เบสบอล
ไม้เบสบอลใช้กี่ครั้ง อ๋อ สองครั้งตีจากกัน
มีตีจากกันกับ ตีหินน่ะ
ฉันมีบูดิสแล้ว อีอี ฉันก็วาร์ปได้นะ ฮัชชา
<laughs> Who this
What is
activate yes ไอ้อู้พูดฮะ
password สี
มันคงไม่ใช่ abandon hope อะ
เขารู้เขารู้เมื่อกี้เนี่ยเขาเห็นสี
ไม่ป่ะ
เนี่ย
อ๋อ
เออแล้วมันมีสีอะไรบ้างนะ
ชื่อแต่ละคนมันจะมีสีอยู่ในตัว
มันมีสีอยู่นี่หว่านิคิเวิร์ดมันเป็นสีตรงไหนวะนิคิ
นิกกี้
<laughs> บรูโน่โกแมนจูนอาซูเระอาซูเระอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวอาซูเล่สีฟ้า
เอานี้เอานี้ดูก่อนส้ม
ส้ม
อันอันนี้อะไรวะน้ำตาลเนาะ
น้ำตาลแดง
ส้มน้ำตาลแดงขาวเทา
ขาวเทา เดี๋ยวนะนิกกี้ไม่ใช่นี่
Nothing happen
รู้สึกเหมือนบางสีบางชื่อบางคนมันจะ
ส้ม เด็กก้าเกรย์อันนี้ม่วงอันนี้บรอนซ์
นะ เดี๋ยวหาส้มก่อน
อันไหนส้มวะเรด
อัน
เมไว้ห้าเอาห้าก่อนขาวเทาเนี่ย
ศูนย์ป่ะมัน
มาว่าตัวหนึ่งมันลางๆอ่ะ
ไม่มันมันต้องใส่เลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าอยู่แล้วแล้วก็
ศูนย์แหละ น้ำตาลแดงแดงสี่ส้ม
หาฮะน้ำตาล
อุ้ยส้มน้ำตาล
ไม่ส้มเบอร์สี่เป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ
โอ้ฉันเป็นอะไรของฉันส้มส้มส้มกับน้ำตาล
ส้ม
อันนี้หรอน้ำตาล
เดี๋ยวเบอร์หนึ่งสีทองเบอร์สอง
ส
สีอะไรวะเดี๋ยวนะ
ี
V R
V R E R D E
ไม่มี
E R D E นะ
อ๋อเออ
สีอะไร
R D E นี่ฉันหาในเน็ตไม่เจอเอ้ย
ในเว็บเอ้ยในดิก
ในดิกนิกกี้ไม่ใช่
เวิร์ดดิเวิร์ดอะ D E
เออเนื้อที่เน่าแล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยว
Violet Grey Bronze
มีอันไหนอีก
หรือว่าอันนี้มัน
เนี่ยเทรป่ะอะไรเนี่ย
น้ำตาลป่ะเพราะว่าดูเนี่ยมันมีตรงเลขอะ
เราว่าน้ำมันหลอกป่ะ
โกอย่างเงี้ยก็เลขหนึ่งก็เป็นสีทองให้แล้วอะ
เทรทำไม
เขาลองเจ็ดดูแล้วกันขี้เกียจหาเลขที่ไม่รู้มาลองให้หมดอันแรกน่าจะเป็นเจ็ดอาจจะมั่ว
อืม อืม
สามสี่ห้าเพราะว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
Nothing happened
<laughs>
เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีมีอะไร
ไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่เจ็ด
สามป่ะนอนี่สีอะไรวะ I R
นัว
นัว black
ดำ
ชาดำช็อกโกแลตดำเด็กนี่มันอะไรวะเดือนมืด
หรือว่ามันคือสีบรอนซ์
บรอนซ์
อันเนี้ย
เออเออ
มันคือบรอนซ์หรือเปล่านะ
คือโทนสีไม่ได้มีความมันวาวอะไรเลย <laughs> ดูไม่ออกมันมันก็เหมือนน้ำตาลนะ
อ่ะกดผิดอ่า อะไรว่าแล้วนะ แปด สี่
สี่
ห้า
ห้า
อ้า
อ่า บรอนซ์
อู้
มาอุ้ยมีตกใจ โอ้
ลาก่อน
หายตัวได้ด้วย
แล้วไงต่อก็เข้าไปข้างหลัง
เข้ามาได้เออ
ฮ่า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 ไม่ตายแล้ว <laughs> อ้าว
โอ้มีจบ
<laughs> สีดำเมื่อกี้อะจะสามนี่
เนาะแล้วก็โกทีหนึ่งเอออันนี้มีความมันวาว
โกสีหนึ่งเลย เขียวอ่ะ <laughs> ลืม
สองบ้าสองมันมีอันนั้นที่ไม่รู้ว่าสีอะไรอาซูเละ
อันนี้หกจูนหก
เออ
ม่วงเก้า
ไวโอเลตอะ
เก้าอ่าเฮ้ยความจำดีเป็นเลิศ
โอ้ พาร์ทออ
ฮาร์ด
โอ
save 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 ได้ครบแล้ว
้ ครบแล้ว
ครบแล้ว
ไปสู่ณสอะไรนะ
บ้านทรายทอง
ศาสนสถาน เฮ้ย เดินไกลนะ save หน่อยดีไหม
ไม่ ฉันกลัว วางวาง
อ๋อ
วาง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 
ทำไมเสียงวางมันแบบ
เสียงมันน้ำดีจัง
มันน้ำไปอะ รู้สึกมันเละแล้วอะเออ กด อ้าว
แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่ะ
อ้าว โอ้
ทำไม
save save save
save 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 save
ก็เอ้ย ยังสังเวยไม่ครบเหรอ
น่าจะ ต้องเอาร่างมาสังเวย
ใครอีกอะ คุยกับโอนิกาวาระจะรู้เรื่องไหม
ลอง warp ดู warp แม่ม Hey Hello I see so you sacrifice her body
อ๋อมันรู้เรื่องเลยนี่
มันรู้ว่าเราจะมาถามอะไร มันฉลาดนะเนี่ย นี่ไม่มีผมก็ฉลาดเห็นไหมไม่เห็นต้องห่วงเรื่องทรงผม อุ้ย
<laughs>
<laughs> However this alone doesn't seem to have been done ถึงแม้ว่าจะมีไอ้พวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะ
ถอนคำสาป
ทำถอนคำสาปเราต้องเอาชีวิตมาบูชา
บูชายัน
บูชายัน Did you see the red tombstone ที่อยู่ข้างๆ
อ๋อ
The spirit of the one whose name are there must be sacrificed to to free her.
เออ อืมยังสังเวยไม่ครบ
ต้อง
ต้องเหลืออีกคน
เหลืออีกคนนึง ต้องมีชื่อสี่คน สามคนมีชื่อแล้ว
อีกคนนึง
เหลืออีกคนเดียว
ใครสักคนนึง
I will be the sacrifice ได้เอง
อ๋อเธอจะนางเอกไปไหนแล้วนะ
อ๋อ ต้องเป็นคนที่เธอเกลียดด้วย
อืมคนที่ misao เกลียด ใครล่ะเหลือใครล่ะ
อืม ที่เขาจะจะเกลียด save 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 แล้วไงอ่ะ
เหลือ ที่เหลือใครมั้ง
เขากด
เออ
<laughs> กดโหลด
เมื่อกี้มีมีโทมะ กับครูปะ
อืมก็เหลือแค่สองคนอ๋อเหลือโอนิกาวาระกับคุณห้องสมุดด้วย
เออ ฆ่าใครดีก็
เฟรเฟร
ครูไม่น่าว่ามันน่าโทมะหรือเปล่า
โทมัสดูเป็นนักเรียนด้วยกันอ่ะ
เนี่ย ไม่เหมือน
ฆ่ามัน
ตอนนั้นไงที่โทมัสบอกว่าอะไรเธอต้องเกลียดฉันเธอต้องมาฆ่าฉันแน่ ก็ไหน
กำลังกลน
I can't think anyone left อ๋อฆ่าเลยไหมเออ ต้องเอา
เรารู้ว่าอะไรใช้ฆ่าคนได้ห่อ <laughs> ห่อ
เออ สามสี่
หนึ่งสอง
รู้สึกแย่โอ้ยเสียงเหมือน
โอ้ ขอโทษ
เสียงเหมือนทุบแตงโม แขวะ
ฉันขอโทษฉันทำให้ห้องสมุดของเธอมีเลือดซะแล้ว
อ่ะเธอนี่ไม่รู้สึกอะไรเลย
อ้าว That should be all requirement for undo the curse ไปช่วย misao
เซฟต้อง save เอ้ยหรือว่า
save ไป save กับโอนิกาวาระ เอางี้ละกันเผื่อมันมีอาจจะมีอะไรผิดพลาดเพราะฉะนั้นเราจะต้อง save อันที่สองเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอุ้ย ที่ฆ่ามัน
เออ
<laughs> ถูกคนหรือเปล่า save อันที่สองนะ save อันที่สอง
อ่า
อันที่สองนะบอกตัวเอง
เก็บ
อ้อ นั่นแหละได้แล้ว
เผื่อว่ามันจะมีจบหลายแบบ
ใช่เกมพวกนี้มันไว้ใจอะไรไม่ได้จากการ
ตั้งแต่กระดาษใบนั้นแหละกระดาษเนี่ยเนี่ย
เออ อินดี้เกิน บางทีโทมัสอาจจะไม่ใช่คนที่เธอเกลียด
โอเค โอ
โอ้สะท้อนแสงแล้วอ่ะแล้วไงต่อ
้
คุยกับไฟ
คุยกับ
คุยกับโคม
ว้าวรวมร่าง
แย่
misao
ขอบคุณที่ตามหาฉัน
เอ้า
เอ้าอย่าเพิ่งไป misao
เสียงกระดิ่งเหมือนหน้าร้านอาหาร
เอ้า ครูผอมกว่าเราอีก
อ่า
เพราะแทบเป็นมิเธอ
อาหายแล้วเหรอ
misao เธอขอบคุณฉันฉันมั่นใจว่าเธอจะสบายดีแล้วอ๋อ สว่างแล้วไปข้างนอกกันเถอะ โอ้ เฟรเฟร
ย้อนอดีตเหรอ
กลับมาแล้ว อ้าวทุกอย่างกลับมาแล้ว
ย้อนอดีตเหรอหรืออะไร อ๋อ
ฮะมิซาโอะ
misao
misao
อ๋อจะมองไม่เห็น
เธอมองไม่เห็นฉันเหรอ เออตัวเราดูบางๆนะเนี่ย
ใช่ทะลุ
Listen ทุกคนฉันมีข่าวใหญ่ ไลออด
อืม มา
What อะไรอีกล่ะโยชิโนะ เอ่อ
มีคนหนึ่ง
มีคนหนึ่งที่ชอบโทมัสตรงนี้ด้วยล่ะฮะ เธอเธอกำลังสารภาพรักกับฉันอยู่เหรอ เอิมเอิม เธอนี่นายหวังว่าจะให้เป็นฉันงั้นเหรอ
โอ้ยโรงเรียนนี้มันอะไรกันเนี่ย
งั้นเหรอ
นี่ตาหากมิซาโอะ
คนนี้นะฮะ misao
ไม่ตายละจริงดิ
เออฉัน นี่ไง confess your undying love
รักไม่มีวันตาย
รักที่ไม่มีวันตาย
เป็นโดบกรลำ
ดำปะก่อน
ไม่ใช่
ฉันจะฉันจะเดทกับเธอ misao ไอ้ผู้ชายใจง่าย
อะไรวะมันใจง่าย อ๋อฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน
แหมแอบชอบอยู่เหมือนกัน
โอ้ misao
โทมะจริงหรือเปล่า misao จริงหรือเปล่า หุบปากของแกไปเลย
ไม่ใช่เรื่องของเธอ
เรามาแลกเบอร์กันเอิมเอาเลยศูนย์แปด
แลกเบอร์กัน
ฉันจำได้ฉันอยู่ในห้องเรียนเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วมันก็เป็นก่อนที่
อ๋อ
misao จะหายตัวไป
จุดจุดจุด
ทำไมโยชิโนะถึงบอก เอาเถอะยังไงฉันก็เป็นโทมะเป็นแฟนของโทมะแล้วฉันก็ต้องไปขอบคุณโยชิโนะ อะโทมะส่งข้อความหาฉันด้วยล่ะกิวกาวฉันรักเธอ misao เธอรักฉันไหม
เอ้า
หวานกันจัง
มันก็เป็นแฟนกันไปแล้ว <laughs> มันจะถามอีกทำไมวะ
นั่นสิ โทมะอะไรเขาดูเขาจะเขินนะ ฉันจะตอบเขาว่าอะไรดี
แตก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 
ดึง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 
เกิดอะไรขึ้น
อะไร อะไร อ้อยโดเซนั่นใครหัวเราะอะไรอะไร เอ๊ะ
misao แกรนเท็กซ์รีวิว
โอ้ ฉันรักเธอเหมือนกันโทมะ รักมากกว่าใครในโลกใบนี้เลยล่ะ
เอาข้อความ misao มาแปะบอร์ดกันเลยทีเดียว
ฉันฉันจะเขียนเป็นกลอน
เขียนเป็นกร พวกเธอว่างกันมากเลยนะ
ไม่นี่มัน ฉันรักเธอโทมะฉันรักเธอมาก หัวใจของฉันละลายเหมือนช็อกโกแลตเมื่อเธอ ข้ามความคิดของฉัน
นึกถึง
<laughs> เมื่อฉันนึกถึงเธอ
โอ้ว้าว ผียากิสิงอยู่ตามมุม อ๋อ
อืมโยชิโนะจะต้อง
แกล้งเอามือถือโทรมาส่งข้อความ
เธอนี่มันแย่จริงๆ โยชิโนะ ฉันรู้ว่าเธอชอบโทมะเหมือนกันเธอก็แค่หึงเท่านั้นแหละอะไรวะโทมะมันมีดีตรงไหนกัน
เออขี้ขาด
แต่ว่า มัน มันทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะโทมะชอบฉัน ไม่ยูโหด
เฮ้ย
อะไรเอาหน่าไม่มีใครอยู่ตรงนี้หรอกอีโทมะ
อีโทรไม้เลว
ไอเลวโทมะ ไม่นะโทมะไอหื่น เธอไม่ใช่เหรอที่เป็นคนเอ่อเอาข้อความ misao ไปแปะโอโตเมะ
ข้อความ อ้าวกรรม
นะฉันไม่รู้ว่าเธอพูดถึงเรื่องอะไร แล้วใครจะไปทำใครจะไปทำได้ล่ะถ้าไม่ใช่เธอ ฉันไม่ได้ทำอะไร
<laughs>
อะไร อ่ะแกล้งโง่เหรอฮะอย่า อย่า
อย่า เอ้า
เอ้า
คูโด
คูโด
คูโดดูเป็นคนดีสุดในเรื่องนี้
ใช่ไหมแต่คูโดก็ตาย
เออโอ้
อุ้ย
นี่นี่
นี่ตอน
นี่คืออะไร
อะไรคือแคลกแคลกตรงนั้น
ทุชทุช
โทมัสชอบเธอฮะ
ทุช
เออดูพวกเธอดูอะไรเออจ้องฉันทำไม โทมัสจะไม่อยากได้พวกเธอเป็นแฟน โยชิโนะไหนโยชิโนะอ๋อนั่นโยชิโนะฮะอะไรเหรอ
หัวชมพูนี่ไง bitch
bitch จะไม่ขอแปลคำนี้เป็น x x x ต่อไป หยุด เธอมีเส้นประสาทนะ
ฮะ
misao
Google Translation
Google Translate
อ๋อโดนลูมอีกโห
อะไร อ่ะ ฉัน อ๋อทำไมเราไม่มาดูกันล่ะว่าเขารักกันหวินหวานวิดแวววิดวิวกันขนาดไหน เออพวกเธอทำอะไรปล่อยฉัน หยุด เธอมันนั่นแหละคำนั้นแหละทางอย่างที่ทุกคนรู้กัน
อืม
เราก็รู้แต่เราไม่พูดเพราะเราเป็นคนดี ฉันจะถ่ายรูป ยิ้มสิ misao พูดชีส อร่อย ห้องน้ำห้องนั้น
โอ้
misao เธอคงจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอไปบอกบอกอะไร
บอกคนอื่น
ถ้าเธอไม่อยากให้ลูกของเธอทนโดนปล่อยออกไปเธอก็จะต้องอยู่เงียบๆเอาไว้เชื่อฟังเข้าใจไหมเชื่อฟัง อ่ะเธออยากให้ฉันทำอย่างนี้จริงๆเหรอ ให้ความรักกับเธอเยอะๆเลย
ฮะ
ข่มขืนสินะ
เฮ้ย โรงเรียนนี้มันอะไรวะ
ข่มขืนน่ะ น่าสงสาร
misao ชะตากรรมเธอช่างเลวร้าย
ไม่เอาอีกแล้ว อุ้ย
ก็มีอากินี่ไงเรา
<laughs>
ไอ้อะอาจารย์นี่ทำไมดูเลวจังเวลาอยู่ในไฟมืดๆอุ้ยพุ่ง
จานโซตะ โอ้พุ่ง
น่ากลัวไป
นี่เธอว้าวออกมา เธอมาทำอะไรตรงนี้กลับไปที่ห้อง อาจารย์ อะไร ว้า
อดีตของช่างยาวไกล
เธอสงบลงหรือยังค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอบอกมาได้นะฉันจะคุยกับเธอเอง ฮะ งั้นอาจารย์ก็ฟัง misao จริงๆนะสิ
อ๋อนึกถึง
เธอมาเจอฉันก่อนวันที่เธอจะออกไปนึกถึงคำคำพูดนี้สิ
อ่าฮะ
แต่ฉันไม่ได้ฟัง ฉันรู้ว่าเธอกำลังอยู่ในความเจ็บปวด
ฮะ
แล้วทำไมอาจารย์โซตะต้องโกหกเรื่องพวกนั้นด้วย
อ๋อ
มันเป็นเรื่องอะไรที่เธอบอกฉันไม่ได้งั้นเหรอ อาจารย์ หนู
หนู หนูอกหักค่ะ
หนูอกหัก
อืม
หนูโง่เองก็เลยแล้วก็ปิดเอาไว้ปิดขังตัวเองไว้ในห้องน้ำแล้วก็ร้องไห้ เออไม่ใช่เรื่องที่โง่เง่าอะไรหรอกนะ
อ่า
ฉันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันตอนที่ฉันกำลังเด็กๆอยู่แล้วก็โดนปฏิเสธ
อ่า
อาจารย์ก็เคย ได้ อี เอ็กซ์ พี นั้นด้วยเหรอคะ <laughs> เอ่ม
อ่า
หนูคิดว่าอาจารย์เป็นคนที่วิเศษมากทุกๆคนชอบอาจารย์จริง
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ๆเออ
นี่มันน่ารำคาญ
ฉันเป็นคนที่น่ารำคาญแล้วก็ไม่ popular เลยในตอนเด็กๆนะนะ งั้นเองหรือเออนั่นก็เหมือนกับฉันเลยนะ ไม่เลย เธอน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลย อาจารย์ เธอไม่เหมือนกับพวกนั้นหรอกนะ เธอใจดี เธอซีเรียส <laughs> แล้วก็เธอสงบด้วย
เดี๋ยว
ฉันฉันรู้สึกว่าเธอเป็นคนน่ารัก
เฮ้ย
อะไร อาจารย์ misao อาจารย์ปล่อย
เอาแล้วไง
มือของเธอสวยเหลือเกิน
เฮ้ย
ไม่ นี่ไม่ตลกแล้วนะ เธอก็สวย misao
อะไร อะไรคือเสียงนี้
อะไรคือเสียงนี้
โอ้โห
โอ้
skill แรงยังเลย
ทำไมเธอหนีฉัน เธอเกลียดฉันเหรอ
อะไรวะอาจารย์
เธอเพิ่งจะ
ชมชื่นชม
ฉันอย่างว่าฉันเป็นคนใจดีและน่ารักไม่ใช่เหรอ มา มานี่มา
น่ากลัว
ไม่ ข่มขืน
ไม่จริงนะ
แย่อะ
ดราม่าไปเลยสิบแปดบวก
misao สิบแปดบวก
เออ no สงสาร misao จังเลย
<laughs> จุงเบย แม่มันพูดจุงเบย ทำไม เธอถึงปฏิเสธฉัน ทำไม ห้ามดูกับฉัน เอ้ย ห้ามดู
ฮะ
ห้ามทำกับฉันอย่างนั้น
ทำทำยี่
ห้าม
นะ
แล้วไง
อืม ลาก
ลาก ลากเลยทีเดียว
อุ้ย
โอ้ย อีโต้
อุ้ยอีมีดอิโต้
ขนลุกอ่ะ
ฆ่าหันศพ เอออยู่ประมาณ
เธอก็เป็นของฉันแล้ว โรคจิตนี่หว่า
โรคจิตที่สุดเลยโซตะเนี่ยสรุปเราฆ่าผิดคนใช่ไหม
ฉันฉันว่าเราฆ่าผิดคนแล้วแหละ แต่เรา save ป้องกันเอาไว้แล้ว เหมือนกับที่เราป้องกันยังไงล่ะ อะไร
คืออะไรวะ
<laughs> เราป้องกันแล้วก็เลยป้องกันเบย
อ่ะนี่นี่กลับมาสู่ปัจจุบัน
นั่น ดูสิ ท้องฟ้ากลับมาปกติแล้ว คำสาปโดนถอนไปแล้ว อาจารย์ อาจารย์ฆ่า misao เธอเห็นสินะ
เออ
เฮ้ย เราคงไม่ต้องหนีใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิเตรียมเตรียมหนีแล้วกันเผื่อ
เตรียมเตรียมหนีอ่ะ แกเล่น
อ่ะ
<laughs> อะไรหนีฉันให้แก
ไม่อาจารย์ฉันจะไม่บอกใครเอ้า
ไม่ตรงนี้รู้สึกจะโดน
I have to ask him
โดนตรงหนีจริงๆแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย I swear ฉันอาจารย์ หนูสาบาน
หนูสาบานได้ว่าหนูจะหนี หนูจะหนี หนูจะ
เฮ้ย
ฆ่าเลยเห็นไหมว่าแล้วเชียวหนูโดนฆ่า
โอเค bad end สินะคะ
ตึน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  ต้องไปฆ่าผิดคน
แล้วไงอ่ะ อุ้ย
อุ้ยดาเหล
มีโฮะใครวะ
ใครคือมีโฮ เหยื่อใหม่
เหยื่อไหม no
คุณไม่กลับบ้านเหรอ อาจารย์
กาแล้ว
หนูทะเลาะกับเพื่อน หนูขอโทษ
หนูเสียใจ
แต่เธอบอกว่าจะไม่ให้เล่นด้วยอีกแล้ว อ่า นั่นเป็นเรื่องที่เครียดมาก
I have มาโฮะ
มาโฮ ฉันมีเพื่อนเป็นมาโฮคนเดียว ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวแล้ว
มีโฮะกับมาโฮะ
อย่าได้เศร้าไป ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะต้องยกโทษให้ เอ้า ยกวิญญาณของเธอขึ้น
<laughs> โอ้ย
<laughs> ก็ ค่ะ ก็มืดแล้ว กลับบ้าน
กลับบ้านฉันจะพาเธอไปส่งไอ้ยาตายระหว่างทางเชียวนะ
ฉันจะพาไปส่ง
อยู่มิโฮะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต จบแล้วเหรอ
ทำไมทำกับฉันได้
จบแล้ว
แล้วเอโค้ดนั่นน่ะ เดี๋ยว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 ไปเอาอีกเอ็นนึงมาก่อนดีกว่า
นั่นดิ อ่า
โอเคก็ขอจบ
นะ
part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่
เจอกัน บ๊ายบาย
เมื่อชาติต้องการ สวัสดี